สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับรายการในทาง Pokcast ของผมนะครับ คือรายการ INTERREGNUM วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมาพูดคุยกันเรื่องอะไร สิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้คือเรื่องของสภาวะยกเว้น สถานการณ์เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราอยู่ในสภาวะยกเว้นนะครับ หรือที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า state of exception อยู่เสมอ สภาวะยกเว้นคืออะไร คือกรณีที่มีการยกเว้นระบบกฎหมาย กรณีที่มีการรวมอำนาจเด็ดขาดให้กับผู้ปกครอง สามารถออกมาตรการต่างๆ ที่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ ทั้งหมดนี้มาในนามของการรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความมั่นคง รักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ปรากฏการณ์เรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ มันกลายเป็นกระบวนทัศน์ของการปกครองสังคมต่างๆนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็คืออ้างเรื่องสภาวะยกเว้น อ้างเรื่องข้อยกเว้น อ้างเรื่องความจำเป็นต่างๆ ที่ทำให้ต้องละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชน อ้างเรื่องความจำเป็นต่างๆ ที่ทำให้จำเป็นต้อง รวมอำนาจเข้าไปหาผู้ปกครองหรือรัฐบาล เราลองดูสิครับ ไม่ว่าที่ใดก็ตามนะครับ พอเกิดเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย เรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้ายขึ้น รัฐบาลก็มักจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน อยู่บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ในประเทศฝรั่งเศส ภายหลังการก่อเหตุการณ์ก่อการร้าย รัฐบาลก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือมีการชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่ทั่วประเทศ โดยกลุ่มชิเลชอนนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเสื้อกั๊กเหลือง ก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ล่าสุดมีสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ฝรั่งเศสก็ออกกฎหมายสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นการเฉพาะที่ใช้ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพสาธารณสุข เช่นเดียวกันครับในสหรัฐอเมริกา หลังจากเหตุการณ์ก่อการร้ายในวันๆก็ตามมาด้วยการออกมาตรการทางกฎหมายต่างๆจำนวนมากที่ให้อำนาจเด็ดขาดแก่รัฐบาล มีการสร้างคุกที่เราเรียกกันว่าคุกกัวตานาโมนะครับ เอาผู้ก่อการร้ายไปอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่กล่าวกันว่าเป็นข้อยกเว้นของกฎหมาย ข้อยกเว้นของสิทธิเสรีภาพต่างๆ ในประเทศไทยเองก็มีมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบของกฎอัยการศึกก็ดี ออกมาในรูปแบบของพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็ดี ออกมาในรูปของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ดี หรือแม้กระทั่งในอดีต อำนาจพิเศษให้แก่ผู้เผด็จการแบบมาตรา สิบเจ็ด สมัยจอมพลสฤษดิ์ หรือล่าสุด สมัยที่รัฐประหารโดยคอสอชอยังครองอำนาจอย่างเต็มที่ในนั้น ก็มีมาตรา สี่สิบสี่ ในรัฐธรรมนูญอย่างที่พวกเรารู้จักกันดี ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าสภาวะยกเว้นเป็นกระบวนทัศน์ที่รัฐบาล ทุกยุคทุกสมัย แทบจะกล่าวได้ว่าทั่วประเทศคิดถึงมันอยู่เสมอเวลาต้องการใช้อำนาจ ล่าสุดครับ กรณีแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือที่ในภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่าโควิด ซี โอ วี ไอ ดี แล้วก็ขีด สิบเก้า หมายถึงเลขปีคศที่มีเชื้อโรคไวรัสนี้แพร่ระบาดนะครับกรณีโควิด สิบเก้า นี้ทำให้หลายประเทศตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ยกตัวอย่างเช่นประเทศอิตาลี นะครับหลังจากแพร่ระบาดขนาดหนักก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน กรณีฝรั่งเศสนี่พิเศษไปกว่านั้นอีกไม่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินธรรมดาครับมีการออกกฎหมายให้สภาออกกฎหมายพิเศษมาหนึ่งฉบับเลยเพื่อใช้เรื่องนี้โดยตรง กรณีฮังการีประธานาธิบดีก็ใช้สถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเดียวกันซึ่งก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าประธานาธิบดีวิกเตอร์ออร์บานนั้นฉวยโอกาสนี้ในการใช้อำนาจเผด็จการ ประเทศไทยเช่นเดียวกันครับเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐบาลก็ตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเดียวกัน กรณีต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้นั้น นักปรัชญาเมธีชาวอิตาลีที่ชื่อว่าจอร์โจ อาเกมเบน จอร์จิโอ อาเกมเบนนี้เป็นนักปรัชญาเมธีที่ทำงานทางวิชาการทางทฤษฎีเขียนหนังสือออกมาหลายเล่มที่เกี่ยวข้องกับความคิดเรื่องของ State of Exception หรือสภาวะยกเว้น ภายหลังจากที่รัฐบาลอิตาลีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมานั้น อากัมเบนได้เขียนคอลัมน์นะครับวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะทำไมอิตาลีจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งนั้นที่เรื่องการจัดการไวรัสโคโรนานี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลปกติทั่วไปก็ทำได้อยู่แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยประกาศกันเวลามีเรื่องโรคแพร่ระบาด แต่ความเห็นของอากัมเบนที่เขียนออกมานี้ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยครับ แม้กระทั่งเพื่อนนักปรัชญาด้วยกันเพื่อนปัญญาชนเพื่อนนักวิชาการด้วยกันที่ทำงานทางความคิดในฝ่ายเดียวกันมารณรงค์เป็นเพื่อนกันมาก็ยังวิจารณ์อากัมเบนว่า เอางานทางทฤษฎีของตนเองนี้มาใช้โดยไม่ดูสถานการณ์เลยเพราะว่าเชื้อไวรัสโควิดนั้นมันแพร่ระบาดหนักจริงๆในอิตาลี อากัมเบนก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักในเรื่องนี้แม้กระทั่งพวกเดียวกันเองก็วิจารณ์ นั่นแสดงให้เห็นถึงอะไรครับนั่นแสดงให้เห็นว่าในความคิดความรู้สึกของผู้คนนั้นเนี่ยเรื่องไวรัสโคโรนาเรื่องสุขภาพนั้น มันไปไกลยิ่งกว่าการละเมิดสิทธิเสรีภาพจากการก่อการร้ายอะไรต่างๆสมัยก่อนครับเวลามีก่อการร้ายเกิดขึ้นมีการชุมนุมทางการเมืองเกิดขึ้นรัฐบาลตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเมื่อไหร่ นักวิชาการปัญญาชนก็มักจะออกไปคัดค้าน แต่พอมากลับเป็นกรณีเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัส เสียงการคัดค้านของนักวิชาการกลับน้อยลงเมื่อเทียบกับในอดีตกรณีความเห็นของอากัมเบนนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับเขาเหมือนกับทิ้งระเบิดออกมาในทางสังคมในทางปัญญาให้ฉุกคิดกันว่ามันจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน อย่างนั้นเชียวหรือปรากฏว่าเพื่อนร่วมสังกัดเพื่อนร่วมสำนักความคิด เพื่อนร่วมอุดมการณ์ยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยครับ นี่แสดงให้เห็นว่าเชื้อไวรัสนั้นมันเข้าไปอยู่ในทุกอนูของสังคมจริงๆเวลาเรามองว่ามีการก่อการร้ายเกิดขึ้นเวลาเรามองว่ามีการชุมนุมเกิดขึ้นแล้วรัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเราอาจจะออกไปคัดค้านว่ารัฐบาลใช้อำนาจโดยมิชอบรัฐบาลฉวยโอกาสใช้อำนาจเผด็จการ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันยังดูไกลออกไป แต่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัส คนจะเกิดความฉุกคิดทันทีครับว่าไวรัสมันไปได้ทุกที่ไปได้ทุกจุด ไม่เลือกชนชั้น ไม่เลือกสถานะทางสังคม ยากดีมีจน ไม่ว่าคุณจะดำรงตำแหน่งอะไร คุณมีโอกาสติดเชื้อโควิดได้เหมือนกันทั้งหมด ดังนั้นมันจึงเกิดความเซนซิทีฟนะครับในแง่ความรู้สึกของคนมากกว่า จะเห็นได้ชัดเลยว่าแทบจะไม่ปรากฏ นะครับว่า รัฐบาลที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว ในการจัดการโควิดจะมีแรงออกไปต้าน คนที่ออกไปต้านมักจะถูกตำหนิติเตียนด้วยซ้ำว่า ทำไมไม่ถึงไม่เข้าใจนะครับในการบริหารงานในช่วงสถานการณ์สำคัญเช่นนี้ อากัมเบนหลังจากเขาให้ความเห็นออกไปนะครับก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กัน อากัมเบนจึงตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เขาให้สัมภาษณ์นะครับเขายืนยันว่าความเห็นของเขาแยกแยะให้ออกจากสถานการณ์อันเลวร้าย เขาไม่ได้ต้องการพูดถึงว่า อันตรายของโรคระบาดเป็นอย่างไร เขาไม่ได้ต้องการพูดถึงว่าผลกระทบอันร้ายแรงอย่างยิ่งนะครับของการแพร่กระจายของโควิดนั้นเป็นอย่างไร เพียงแต่เขาต้องการชวนให้ตั้งข้อสังเกต นะครับว่าในท้ายที่สุดหลังจากโควิดผ่านไปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในทางการเมือง หรือในทางจริยศาสตร์หรือ ethic เนี่ยมันจะเกิดอะไรตามมานะครับอากัมเบนเขาให้ความเห็นไว้แบบนี้น่าสนใจนะครับเขาบอกข้อแรกเนี่ยนะครับ คลื่นแห่งความหวาดวิตกได้ปั่นป่วนประเทศอย่างชัดแจ้ง สังคมของเราไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องใดๆเลย แต่มันคือชีวิตที่เปลือยเปล่าหรือ bare life นะครับ bare life นี่เป็นข้อความคิดอันหนึ่งที่อากัมเบนใช้อยู่เสมอนะครับ อากัมเบนกล่าวต่อไปครับว่าชัดเจนอย่างยิ่งว่าคนอิตาลี ถูกบังคับให้ยอมอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างดังที่เคยปฏิบัติกันมา ตั้งแต่การดำเนินชีวิตแบบปกติ ความสัมพันธ์ทางสังคม งาน มิตรภาพ ตลอดจนความเชื่อทางศาสนา และความเชื่อทางการเมือง ยอมอุทิศทั้งหมดสิ่งเหล่านี้ เพื่อแลกกับการหลีกเลี่ยงอันตรายจากการเจ็บป่วยจากไวรัส ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าคนอิตาลีนี่เป็นคนรักสนุกสนานเพียงใด คนอิตาลีเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ชอบออกนอกบ้านมีกิจกรรมนอกบ้านทางศิลปะทางวัฒนธรรมทางการเมืองอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่อยู่ดีๆทุกคนยอมสละชีวิตส่วนตัวสละชีวิตในทางสังคม สละชีวิตในทางการเมืองต่างๆ เหล่านี้ลงไปเพื่อแลกกับการป้องกันการติดเชื้อนะครับอากัมเบนกล่าวต่อไปครับว่า ไอ้เรื่อง bare life หรือชีวิตที่เปลือยเปล่าเนี่ยไม่สามารถรวมพลังของประชาชน แต่ตรงกันข้ามทำให้ประชาชนมองไม่เห็น และทำให้ประชาชนแยกขาดจากกัน มันกลับกลายเป็นแบบนี้ครับ มนุษย์จะไม่กลายเป็นผู้แพร่เชื้อก็ต่อเมื่อเขายอมเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร ตรงกันข้ามพวกเขาจะติดคุกเสี่ยงมีโทษทางอาญาทันทีหากเขาขยับใกล้กันเข้าไป นะครับคือคนเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันใกล้กันอยู่แล้วแต่ตอนนี้คุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่พูดง่ายๆสังคมยอมรับนับถือเพียงคุณเว้นระยะหนึ่งเมตร แต่คุณจะถูกตำหนิติเตียนถูกลงโทษในนี้ถ้าคุณขยับเข้าไปใกล้กันจนน้อยกว่าหนึ่งเมตร ความตายของมนุษย์นั้นอาจจะไม่ได้รับการจัดงานศพก็ได้ นะครับ และเราอาจจะไม่ทราบเลยครับว่าอะไรเกิดขึ้นกับศพของคนที่เรารัก ความเป็นเพื่อนบ้านมิตรสหายหายไปโบสถ์กลายเป็นที่เงียบสนิทความสัมพันธ์ของมนุษย์เปลี่ยนไปทั้งหมดและเราไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ อากาเบนจึงให้ความเห็นต่อไปครับว่ามันกลายเป็นสังคมที่ไม่มีคุณค่าอะไรหลงเหลือเลยนอกจากการเอาตัวรอดไปวันๆของมนุษย์ นะครับนี่เขาชี้ให้เห็นถึงผลของไวรัสโคโรนาตอนนี้นะครับอากาเบนยังกล่าวต่อไปครับ อันตรายต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือว่าโรคระบาดเนี่ยเป็นเหตุทำให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินให้เกิดสภาวะยกเว้นขึ้น อันนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยทุกรัฐบาลนะใช้สภาวะยกเว้นเป็นเครื่องมือหลักในการปกครองจนเป็นนิสัย ไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่เป็นอันตรายจะหยิบฉวยมาตรการเหล่านี้มาใช้ทุกครั้งไปจนราวกับกลายเป็นเรื่องปกติ อาจารย์เบนกล่าวต่อครับว่าในอดีตเนี่ยเคยมีการแพร่ระบาดของโรคภัยต่างๆที่รุนแรงกว่านี้อีกแต่ก็ไม่มีใครฉุกคิดครับว่าจำเป็นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ประชาชนถูกทำให้คุ้นชินกับการใช้ชีวิตว่าเมื่อไรเกิดวิกฤต เมื่อไรเกิดปัญหาร้ายแรงรุนแรงก็ให้หยิบสถานการณ์ฉุกเฉินมาใช้ นะครับการใช้ชีวิตของผู้คนเนี่ยนะครับก็คุ้นชินกับมันจนกลายเป็นว่าสภาวะวิกฤตสภาวะการฉุกเฉินเหล่านี้ที่มันควรเป็นข้อยกเว้น กลายเป็นเรื่องปกติของสังคมเกิดขึ้นได้บ่อยจนเราไม่รู้ตัวสังคมแบบนี้ไม่สามารถเป็นสังคมเสรีได้เราต้องอยู่ในสังคมที่ยอมอุทิศเสรีภาพให้ทั้งหมดเพื่อเรื่องความมั่นคงปลอดภัยและตอนนี้เราต้องอุทิศเสรีภาพทั้งหมดให้กับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตร่างกายนะครับอันเนื่องมาจากสุขภาพ สังคมจึงถูกปกคลุมด้วยความกลัวและความไม่มั่นคงปลอดภัยไปแบบถาวร นะครับ อาจารย์ไม่ได้ติงอีกนิดนึงนะครับบอกว่าหลังจากโควิดเสร็จสิ้นลงเนี่ยบางทีสถานการณ์ฉุกเฉินอาจจะตกค้างอยู่ต่อเนื่องกับเรา รัฐบาลอาจจะฉวยโอกาสนี้แหละครับทำสิ่งต่างๆที่รัฐบาลอยากทำมานานและทำไม่สำเร็จโดนต่อต้านแต่คราวนี้แหละครับจะได้ทำอย่างต่อเนื่องทันทียกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆซึ่งหลายรัฐบาลมีความคิดแบบ neoliberalism ที่พยายามจะ ลดงบประมาณการสนับสนุนในเรื่องของมหาวิทยาลัยลงปิดคณะปิดสาขาลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะหรือมหาวิทยาลัยที่ไม่สามารถทำกำไรได้ใช้งบประมาณของรัฐเข้าไปสนับสนุนให้น้อยลงในเรื่องการศึกษา คราวนี้แหละครับก็จะถือโอกาสนี้ปิดคณะปิดมหาวิทยาลัยอ้างเรื่องต่างๆเปลี่ยนให้กลายไปเป็นการเรียนการสอนทางออนไลน์ นะครับ อันนี้เขาเตือนให้จับตาไว้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็ตามคือการชุมนุมทางการเมือง รัฐบาลหลายที่ประสบปัญหาว่าจะมีการชุมนุมทางการเมืองพี่น้องประชาชนออกมาชุมนุมทางการเมืองเพื่อต่อต้านรัฐบาลแสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล และวันนี้ออกมาชุมนุมกันทั้งหมดไม่ได้แต่เมื่อภาวะวิกฤต โคโรนาผ่านพ้นไปเป็นไปได้ว่ารัฐบาลอาจจะได้ประโยชน์ใช้ตรงนี้ต่อไปครับว่า คน ไม่ได้คิดถึงเรื่องการชุมนุมอีกต่อไปคนคิดกันว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ทางการส่งข้อความ การแสดงออกทางโซเชียลมีเดียการชุมนุมกันผ่านโซเชียลมีเดียโดยที่ไม่จำเป็นต้องปรากฏตัวออกมาให้เห็นบนท้องถนน นะครับนี่คือสิ่งที่อากัมเบนให้ความเห็นทิ้งท้ายเอาไว้นะครับตรงนี้ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่มีใคร คัดค้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงของวิกฤตการณ์โคโรนาไวรัสทุกคนเห็นตรงกันทุกคนเห็นปัญหาเหมือนกันเพียงแต่อากัมเบนให้ความเห็นทิ้งท้ายตรงนี้ว่าให้เราพึงระมัดระวังกับการใช้อำนาจในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั้งหมดนี้ที่ผมเกริ่นไปจึงเป็นที่มานะครับของการจัดรายการ INTERREGNUM ในวันนี้และตอนต่อๆไปคือผมจะพูดถึงเรื่องสภาวะยกเว้น ทั้งในแง่มุมของประวัติศาสตร์ทั้งในแง่มุมของปรัชญาการเมืองทั้งในแง่มุมของวิชานิติศาสตร์ ตอนนี้เริ่มต้นเป็นตอนที่หนึ่งนะครับในเรื่องของสภาวะยกเว้น ผมขออนุญาตไล่เรียงหัวข้อกันไปเนี่ยนะครับโดยเริ่มต้นจากการพูดถึงคำว่าสภาวะยกเว้นคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษคำที่ใช้ใกล้เคียงกันในภาษาต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็จะไปพูดถึงการนิยาม นะครับความหมายร่วมกันนะครับหรือองค์ประกอบนะครับร่วมกันของคำว่าสภาวะยกเว้นมีอะไรบ้าง แล้วก็จะพาผู้ฟังทุกท่านเดินทางย้อนประวัติศาสตร์ไปดู การใช้สภาวะยกเว้นตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันตั้งแต่โรมันจนมาถึงยุคร่วมสมัยแบบปัจจุบัน และก็จะนำพาท่านผู้ฟังนั้นมาพูดคุยกันถึงกรณีของประเทศไทย แล้วก็พูดถึงในทางวิชานิติศาสตร์มองเรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างไรทั้งหมดจะเป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยสภาวะยกเว้นทั้งหมดนะครับไล่เรียงไป วันนี้ขออนุญาตเริ่มต้นนะครับ ด้วยการพูดถึงคำว่าสภาวะยกเว้นนั้น ในภาษาอังกฤษ นะครับเราเรียกกันว่า state of exception นะครับเป็นคำในทางวิชาการเป็นคำที่ใช้เรียกรวมกันทั้งหมดนะครับ ในสมัยก่อนในยุคโรมันมันมีคำคำหนึ่งขึ้นมานะครับคือคำว่า dictator ซึ่งปัจจุบันแปลกันเป็นภาษาไทยว่าผู้เผด็จการ นะครับคำคำว่า dictator ใช้ในสมัยโรมันนั้นมันเป็นแง่บวกนะครับว่าคนคนนี้เป็นฮีโร่ที่จะต้องเข้ามาช่วยบ้านเมืองในยามวิกฤต นะครับแต่คำว่า dictator ค่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆ เคลื่อนความหมายจากความหมายในแง่บวกกลายเป็นแง่ลบมากขึ้นมากขึ้นจนในยุคปัจจุบันคำว่า dictator เป็นคำในแง่ลบชัดเจนว่าหมายถึงเผด็จการนี่คือในสมัยโรมันเขาใช้คำนี้กัน ใน ความคิดของปรัชญาเมธีนิโคโลแมคเคียเวลลีซึ่งเป็นคนนำคำว่า state หรือคำว่ารัฐมาใช้เป็นที่แรกๆนั้นแมคเคียเวลลีก็เคยพูดถึงคำว่า raison d'état หรือในภาษาอังกฤษคือ reason of state นะครับหรือเหตุผลของรัฐ พูดง่ายๆคือรัฐก็ดำเนินการไปแต่เมื่อไรก็ตามมีเหตุผลของรัฐที่จำเป็นต้องทำรัฐก็ทำอะไรก็ได้เพื่อรักษารัฐ รัฐสามารถใช้มาตรการใดๆก็ได้เพื่อปกป้องรักษาให้รัฐได้ดำรงอยู่ต่อไป นี่คือสิ่งที่แมคคิเวลลี่เรียกว่า reason of state หรือเหตุผลของรัฐ มายุคต่อมาครับ คือกาเบรียลโนเด กาเบรียลโนเดนะครับก็เคยเขียนหนังสือขึ้นมานะครับชื่อว่า Considérations politiques sur les coups d'État ก็คือข้อพิจารณาทางการเมืองของการรัฐประหาร โนเดนี่เอาคำว่า coup d'état หรือรัฐประหารมาใช้ เพื่อจะอธิบายว่าผู้ปกครองมีภารกิจ มีพันธกิจหน้าที่ที่จะต้องปกป้องรัฐ เมื่อไรก็ตามมีสภาพปัญหาเกิดขึ้น จนไม่อาจจะหาวิธีการอื่นใดได้อีกแล้ว ผู้ปกครองย่อมใช้วิธีการอะไรก็ได้ ไม่มีกฎหมาย ไม่มีรูปแบบ ไม่มีวิธีการกำหนด ใช้รูปแบบอะไรก็ได้ ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อการปกป้องรัฐ ซึ่งโนเดเรียกมันว่าคูเดตา คือผู้ปกครองใช้คูเดตาได้เสมอเพื่อปกป้องรัฐ นะครับ พอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ ก็มีการใช้ถ้อยคำเปลี่ยนแปลงกันไปหลากหลายนะครับ เช่นกฎหมายในสถานการณ์ฉุกเฉิน emergency law กฎอัยการศึก martial law นะครับ บางที่ใช้คำว่าสถานการณ์จำเป็น state of necessity นะครับ ในประเทศฝรั่งเศสก็มีคำสองคำคือ état d'urgence นะครับ หรือสถานการณ์ฉุกเฉิน มีคำอีกคำหนึ่งคือ état de siège คือกฎอัยการศึก นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเลือกใช้คำใดๆก็ตาม แต่มันมีเนื้อหาสาระหลักใหญ่ใจความร่วมกันอยู่ในชื่อของคำว่าสภาวะยกเว้น นั่นก็คือ มันเกิดวิกฤตการณ์เกิดขึ้น มีความจำเป็นต้องใช้อำนาจแบบพิเศษเข้ามาจัดการวิกฤต นี่คือแก่นใหญ่ไอเดียหลักที่สุดของไอ้คำว่าสภาวะยกเว้นนะครับ ดังนั้นเราลองมานั่งพิจารณากันครับถึงนิยามรวมของสภาวะยกเว้นหรือองค์ประกอบของมัน องค์ประกอบของมันเนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมดอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งต้องมีเหตุ ข้อที่สองต้องมีมาตรการ และข้อที่สามต้องมีวัตถุประสงค์ หมายถึงอะไรครับ ต้องมีเหตุเกิดขึ้นก่อน ว่าเข้าสภาวะยกเว้นหรือไม่ เข้าแล้วจะใช้มาตรการอะไร ในสภาวะการยกเว้น และใช้มันไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร นะครับ ลองไล่เรียงมาทีละข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ เหตุของมัน ก็คือต้องมีวิกฤตก่อน ถ้าไม่มีวิกฤตหรือ crisis ย่อมไม่เกิดสภาวะยกเว้น แล้วก็อยู่ในสภาวะปกติ อันนี้เป็นธรรมดาอยู่เองครับ ถ้าชีวิตของรัฐดำเนินกันไปตามปกติ แล้วคุณจะมาเอาอำนาจพิเศษไปทำไม ประชาชนก็คงไม่พอใจ ประชาชนก็คงไม่อนุญาตให้ใช้อำนาจพิเศษแน่ ถ้าไม่มีวิกฤต แต่ประชาชนจะอนุญาตให้รัฐมีอำนาจพิเศษเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ให้รัฐยอมมาละเมิดสิทธิเสรีภาพของตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ได้ถ้ารัฐบอกว่าจะเอามาแก้วิกฤต นะครับดังนั้นนี่จึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการเกิดสภาวะยกเว้นได้คือต้องมีวิกฤตเกิดขึ้นก่อน ทีนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นจะเป็นวิกฤตอะไรวิกฤตจริงวิกฤตเทียมวิกฤตที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือคนจำนวนมากถูกหลอกทำให้เชื่อว่ามีวิกฤตอันนี้ก็สุดแท้แต่ของผู้ปกครองแต่ละยุคแต่ละสมัย นะครับดังนั้นคำว่าวิกฤตจึงไม่สามารถหา นิยามให้มันได้อย่างชัดเจนครับเพราะมันเป็นการประเมินทางการเมืองเป็นการประเมินในทาง อัตตวิสัยมากกว่าภาวะวิสัย เช่นผู้ปกครองมีอำนาจผู้ปกครองก็จะเป็นคนบอกว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต นะครับเช่นเดียวกันประชาชนซึ่งตกอยู่ภายใต้สถานการณ์วิกฤตก็จะเป็นคนร่วมกันประเมินอารมณ์ในทางสังคมบอกว่าตอนนี้มันวิกฤตแล้วบางทีก็ไปเรียกร้องให้กับผู้ปกครองด้วยซ้ำว่าช่วยใช้มาตรการพิเศษเถอะตอนนี้วิกฤตแล้ว นะครับดังนั้นหัวใจของสภาวะยกเว้นที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับใครหาวิกฤตได้เจอ ใครอ้างวิกฤตได้ คนคนนั้นย่อมสามารถมีอำนาจพิเศษในสถานการณ์ยกเว้นได้เสมอ นะครับดังนั้นเราลองคิดไปทางประวัติศาสตร์นะครับ เวลารัฐบาลอยู่ดีๆจะอ้างว่ามีอำนาจพิเศษเขาต้องมีวิกฤตขึ้นมาก่อน รัฐประหารจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องสร้างสตอรี่ขึ้นมา ว่าถึงเวลาแล้วต้องยึดอำนาจได้ เผด็จการมีอำนาจนะครับจะกล้าใช้อำนาจเต็มพิกัดเต็มที่ก็ต้องมีข้ออ้าง ว่าทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนทำไปเพื่อประโยชน์ของรัฐ นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ในยุคในสมัยปัจจุบันเนี่ยจะให้คนไปหลงเชื่อง่ายๆว่าอยู่ดีๆคุณมายึดอำนาจคุณมามีอำนาจเผด็จการโดยอ้างวิกฤตคุณต้องพิสูจน์ให้เห็น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับในระยะหลังผู้ปกครองที่ต้องการใช้อำนาจเด็ดขาดอำนาจเผด็จการ จึงจำเป็นต้องสร้างวิกฤตขึ้นมาครับสร้างขึ้นมาให้คนเห็นครับให้คนเชื่อครับว่ามีวิกฤตอันนำมาซึ่งความจำเป็นในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับนี่คือองค์ประกอบข้อที่หนึ่ง องค์ประกอบข้อที่สองครับเมื่อมีวิกฤตเกิดขึ้นก็ต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็จะมีมาตรการพิเศษต่างๆนะครับผมขอเรียกมันว่าเป็นกฎกติกากฎเกณฑ์ในยามวิกฤต เช่นอำนาจนี้ไปรวมศูนย์อยู่ที่ใคร ใช้อำนาจนี้ทำอะไรได้บ้างละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนได้อย่างไรมีองค์กรไหนมาตรวจสอบถ่วงดุลหรือไม่อย่างไร รัฐเจ้าหน้าที่ออกมาตรการอะไรได้บ้างนะครับนี่คือกฎเกณฑ์ในช่วงวิกฤตเกิดขึ้น องค์ประกอบข้อที่สามครับ คือทำไปเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ของสภาวะยกเว้นในทุกที่ก็คืออ้างเรื่องเดียวกันครับคือรักษารัฐเอาไว้ให้ได้ รักษารัฐเอาไว้ให้ได้ซึ่งผ่านไปนานวันเข้าบางทีมันก็ขยับขับเคลื่อนนะฮะ บางทีไม่ได้รักษารัฐไม่ได้รักษาประเทศแต่รักษาความปลอดภัยของรัฐบาลก็มีประกาศสถานการณ์วิกฤตเพื่อจะรักษาความปลอดภัยให้กับรัฐบาลก็มีนะครับนั้นทั้งสามองค์ประกอบเนี้ยรวมๆกันมันจะนำมาสู่ state of exception หรือสภาวะยกเว้น ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องมีวิกฤตก่อนหลังจากนั้นก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศสภาวะยกเว้นไปเพื่อให้มีมาตรการพิเศษมีกฎเกณฑ์แบบพิเศษให้ใช้ในสภาวะยกเว้นและสุดท้าย ทำไปเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัย รักษาการดำรงอยู่ของรัฐนะครับ นี่คือองค์ประกอบใหญ่ร่วมกันของมัน ทีนี้ถ้าเรามองพิจารณากันในทางประวัติศาสตร์ดูเนี่ยนะครับ สภาวะยกเว้นเนี่ย ถ้าเรานั่ง time machine ย้อนกลับไปในทางประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดกันตอนนี้หรอกครับ มันพูดกันมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้ว แล้วก็พัฒนาความคิดพัฒนาเรื่อยมาเรื่อยมา พูดง่ายๆคือว่าขึ้นชื่อว่า state ขึ้นชื่อว่ารัฐ ขึ้นชื่อว่าสังคมการเมืองขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองก็มีอำนาจในการปกครอง แต่ผู้ปกครองก็มักจะเรียกร้องว่าต้องมีอำนาจพิเศษทุกครั้งในสถานการณ์พิเศษ ไอ้วิธีคิดแบบเนี้ยมันไม่ได้เพิ่งมามีในสมัยนี้ มันมีมาตั้งแต่โรมันแล้ว สถานการณ์พิเศษจะโจมตีรัฐแล้ว สถานการณ์พิเศษที่เราต้องช่วยประชาชนแล้ว ไฟจะไหม้บ้านแล้ว ดังนั้นใช้วิธีปกติไม่ได้ขอใช้วิธีพิเศษนะครับ ความคิดแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยโรมันแล้ว ถ้าหากไล่เรียงกันไปเนี่ยนะครับ อาจจะไล่เรียงได้แบบนี้นะครับ ตามยุคตามสมัย ผมขอแบ่งเป็นสี่ยุคแล้วกันนะครับ เป็นความคิดเรื่องสภาวะยกเว้นในสมัยโรมัน อันที่สองคือความคิดสภาวะยกเว้นในสมัยยุค Middle Age ยุคกลางที่ศาสนาจักรครอบงำอาณาจักร ความคิดสภาวะยกเว้นในช่วงของรัฐสมัยใหม่หรือ Modern State นะครับ และยุคที่สี่ครับ ความคิดสภาวะยกเว้นในยุคร่วมสมัยของพวกเรานี้นะครับ แบ่งเป็นได้สี่ยุคคร่าวๆนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเป็นสายธารทางประวัติศาสตร์ของความคิดเรื่องสภาวะยกเว้นนะครับ วันนี้ผมใช้เวลามาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวตอนหน้าครับ ผมจะเข้าสู่เรื่องการพูดถึงสภาวะยกเว้นในสมัยโรมัน นะครับ ยุคโรมันนี่เป็นเรื่องที่สนุกมากนะครับ แล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง สาเหตุที่น่าสนใจก็เพราะว่าข้อความคิด ในทางการเมืองการปกครอง ข้อความคิดในทางนิติศาสตร์จำนวนมาก เราหยิบยืมมาจากสมัยโรมันมา ทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ในปัจจุบันเต็มไปหมดนะฮะ ดังนั้นการจะศึกษาความคิดทางการเมืองการปกครอง การจะศึกษาความคิดในทางกฎหมายต่างๆ ปฏิเสธไม่ได้ครับ จำเป็นต้องย้อนกลับไปพูดถึงโรมัน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องอำนาจพิเศษแบบนี้ เริ่มต้นโรมันก็คิด ไอ้สภาซีเนตวุฒิสภาโรมันก็มีมาก่อน สภาบนที่เราเรียกวุฒิสภาโรมันมีมาก่อน สภาผู้แทนสภาล่างโรมันก็คิดขึ้นมานะครับ เอ่อ เรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มคิดกันขึ้นมา เริ่มพูดคุยกันมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ศิลปะการเมืองการปกครองก็ดี ปรัชญาการเมืองก็ดี ความคิดทางกฎหมายก็ดี มันสืบทอดย้อนกลับไปทีไรก็ต้องไปเจอโรมันอยู่เสมอนะฮะ ดังนั้น ตอนหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องความคิดสภาวะยกเว้นในยุคโรมัน สำหรับตอนนี้นั้นก่อนที่จะจบกันไปก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในรายการ INTERREGNUM ทุกครั้งก็คือผมจะแนะนำหนังสือให้ท่านผู้ฟังลองไปหาอ่านกันดูนะครับสำหรับตอนนี้นะครับหนังสือที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Talking to My Daughter About the Economy หนังสือเล่มนี้เขียนโดยยานิส วารูฟาคิส ยานิส วารูฟาคิสเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวกรีกและเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังในสมัยรัฐบาลซีริซ่านะครับเข้าไปเป็นรัฐมนตรีคลังอยู่ประมาณหกเดือนเท่านั้นเพื่อจะต่อสู้กับสหภาพยุโรปนะครับในเรื่องเกี่ยวกับมาตรการที่สหภาพยุโรปกดดันประเทศกรีซมาแต่ในท้ายที่สุดก็ผิดหวังนะครับแล้วก็ลาออกจากรัฐมนตรีคลังและก็ตอนนี้มาตั้งขบวนการทางการเมืองกลุ่มใหม่ขับเคลื่อนกันอยู่ ความคิดของวารูฟาคิสเนี่ยนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเป็นฝ่ายซ้ายนะครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์ฝ่ายซ้ายสมาทานมาร์กซิสนะครับแล้วก็ต่อต้านลัทธิเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมใหม่หรือ Neo-liberalism ต่อต้านการทำงานของสหภาพยุโรปแบบที่เป็นอยู่ในเวลานี้ วารูฟาคิสเขียนหนังสือหลายเล่มนะครับเพราะเขาเป็นอาจารย์มาก่อนนะครับเขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ ในระยะหลังเริ่มเขียนงานที่เป็นแมสมากขึ้นนะครับเพื่อจะเข้าถึงประชาชนจำนวนมากอย่างงานสองชิ้นล่าสุดนะครับคืองานที่ผมแนะนำไปเล่มหนึ่ง กับอีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ Adult in the Room Adult in the Room เนี่ยคือพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ของ วารูฟาคิสเมื่อตอนเป็นรัฐมนตรีคลังและต่อสู้กับสหภาพยุโรปเขาเล่าให้ฟังหมดเลยครับว่ามันเป็นอย่างไรและ หนังสือเล่มนี้ก็ถูกนำไปทำเป็นภาพยนตร์เรียบร้อยในปีที่แล้วออกฉายมาเรียบร้อยกำกับโดยคอสตากาฟรัสนะครับเป็น ผู้กำกับภาพยนตร์ที่ทำหนังการเมืองบ่อยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์คนกรีกเนี่ยนะครับเป็นกรีกฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ทำหนังเรื่องการเมืองบ่อยหนังหลายเรื่องน่าสนใจ คอสตากาฟรัสถึงกับเอาหนังสือเล่มนี้ของวารูฟาคิสไปทำภาพยนตร์นะครับแต่ Adult in the Room เนี่ยยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยถ้าท่านใดสนใจก็หาอ่านได้ในภาษาอังกฤษนะครับหนังสือพิมพ์ Guardian ให้จัดอันดับให้ Adult in the Room อยู่ในหนึ่งในยี่สิบหนังสือเล่มที่ต้องอ่านนะครับในในหนึ่งร้อยอันดับเนี่ยอยู่ในยี่สิบอันดับแรกนะครับแต่หนังสือที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับคือ Talking to My Daughter About the Economy เนี่ยนะครับ มีการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสำนักพิมพ์ซิลวอร์มนะครับแปลโดยคุณพิษณุพรหมจันยา เขาให้ชื่อภาษาไทยว่าคุยกับลูกสาวเรื่องเศรษฐกิจประวัติศาสตร์ย่อของทุนนิยมนะครับผมแนะนำเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ทั้งระเบียบโลกก็ดีทั้งของไทยก็ดีเนี่ยดูเหมือนว่า มันจะมีลัทธิเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมสมัยใหม่เนี่ยนะครับที่จะนำพาประเทศไปในทิศทางที่เกิดความเหลื่อมล้ำมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น นะครับดังนั้นหนังสือของวารูฟาคิสเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายแบบง่ายๆให้เราเข้าใจถึงการทำงานของตลาด เข้าใจว่า ไอ้ discourse หรือวาทกรรมหรือเรื่องเล่าที่เศรษฐกิจแบบทุนนิยมให้เรามาจนเราเชื่อว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่จริงครับนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นเขาอธิบายให้ฟังว่าทำไมความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นมาจากอะไรโดยย้อนไปในทางประวัติศาสตร์นะครับเขาอธิบายเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำเนี่ยทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอานะครับช่องว่างมันถ่างกันออกมากยิ่งขึ้น นะครับและในท้ายบทสรุปเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามีแต่ประชาธิปไตยเท่านั้นครับที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้นะครับลองไปหาอ่านกันดูนะครับไปหาซื้อหาอ่านกันได้ดูนะครับแนะนำคนที่ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาอ่านแล้วก็เข้าใจได้เช่นเดียวกัน นะครับสำหรับวันนี้รายการ INTERREGNUM ตอนที่ว่าด้วยสภาวะยกเว้นตอนแรกต้องขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับท่านสามารถติดตามรายการ INTERREGNUM ได้ในทาง Spotify Apple Podcast ในช่องของ The Progressive Podcast และ YouTube ในช่องที่ชื่อว่า The Progressive Movement ถ้าอยากพูดคุยกันกับผมสามารถโพสต์สามารถทวิตช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ช่วยกันเผยแพร่ต่างๆแล้วใส่ แฮชแท็ก นะครับว่า แฮชแท็ก Pokcast นะครับ แฮชแท็ก P O K C A S T เดี๋ยวกลับมาพบกับตอนใหม่นะครับผมจะพูดถึงสภาวะยกเว้นในสมัยโรมัน สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ